เออ เออ วันนี้เขาขึ้นนอนก่อนนะ
อืม
วันนี้จะขึ้นนอนก่อน
อืม
มันคงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวลองก็ได้
มันคงต้องเป็นอย่างนั้นที่โซ่ต้องรอไป
แต่โซ่รอไม่ไหววะ นึกว่าจะขึ้นนอนนะจะขึ้นเลยนะขึ้นเลยไหม
เดี๋ยวรอพี่ไอ้มาก่อน
เกลียดรอแล้ว
เอ้า ก็ช่างโซ่ดิ เขาจะรอ อยากรอก็ได้นะ
ไม่นานจังเมื่อกี้
หัวใจเหิน
เอ๊ะ
ไม่
จะพูดดิ
ไม่จะถามทำไม ล้อเล่นเฉยโซ่
Sorry.
อย่า You're welcome เตอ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  จึก
ขอเสียงนะครับ
จึกจึก
ท่าเอกลักษณ์ของอาต้อยเป็นไงท่าเอกลักษณ์ของอาต้อย
เจ็บช้ำมาแล้วเพราะความ รัก ปวดหัวใจนักรักผิด หวัง รักติดปีกบินสิ้นรักไม่รอรัง
เนทเคยผิดหวังเลยเหรอ
ละไป
เคยมีแฟนกี่คนเนท
ทำไมเหรอ
อ๋อ เปล่าถามเฉย
ก็ เคยมี
ก็เคยมีก็รู้ไงว่าเคยมี
<laughs> รู้
ถ้าถามว่าเคยมีกี่คน
จำไม่ได้แล้ว
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่8มั้ง
ชีวิตไปตามดวง
เยอะจัง จริงดิ
จริง
จริงจังนะ8 คนแล้ว
ก็ที่เรียกว่าคบอะ
โอ้โห เยอะเนี่ย
ไม่แต่คบไม่นานแต่ว่าที่แบบ
เร็วสุดเลิกกี่ครั้งกี่เดือนเลิก
2 อาทิตย์
อ๋องั้นเขาเรียกเป็นแฟนเหรอ
ก็คือคุยกันมาก่อนหน้านั้นแล้วพอมาเป็นแฟนกันอะมันคบได้เท่านั้นอะ อย่างเงี้ย
อ๋อคุยโทรศัพท์นานไปเบื่อ คุยแบบคุยดึก
ไม่ใช่เว้ย ไม่ตอนนั้นอะม.ต้น มันยังไม่